สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ลงทุน .invest นะคะ วันนี้เรามีเรื่องเด็ดมากๆ มาคุยกันค่ะคุณเบน เป็นเรื่องของหุ้นดาวรุ่งตัวหนึ่งเลย ที่เคยพุ่งแรงสุดๆ แต่จู่ๆ ก็เหมือนเจอศึกหนักจนราคาร่วงลงมา น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห ใช่เลยครับคุณแอน เปิดมาก็ร้อนฉ่าเลยนะฮะ หุ้นที่เคยวิ่งขึ้นไปแบบ 370%แล้วอยู่ดีๆ ก็ดิ่งลงมาแบบนี้เนี่ยคำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือ เฮ้ย มันคือจุดจบแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันคือโอกาสทองของนักลงทุนกันแน่ครับ
ครับ เรื่องของเรื่องก็คือหุ้นที่ชื่อว่า AST SpaceMobile หรือตัวย่อ ASTS เนี่ยแหละครับ ที่ราคามันดิ่งลงไปปรึ๊ดเดียวเกือบ 8%ในวันเดียวเลยนะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหวิ่งขึ้นมาแบบร้อนแรงมาก คือใครที่ถืออยู่ตอนนั้นเนี่ยผมว่าใจหายแวบกันเป็นแถวเลยครับ
โห 8%ในวันเดียวก็ถือว่าแรงมากเลยนะคะ แล้วสาเหตุหลักๆ มันคืออะไรเหรอคะ แค่คนเทขายทำกำไรหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น มีลึกกว่านั้นแน่นอนครับ การร่วงลงมาครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การขายทำกำไรธรรมดาธรรมดาเลย แต่มันมีข่าวใหญ่ระดับที่แบบสั่นสะเทือนทั้งวงการออกมาเลยครับ นั่นก็คือมีคู่แข่งระดับยักษ์ใหญ่ตัวจริงเสียงจริงกระโดดเข้ามาในสนามนี้แล้วครับ
คู่แข่งยักษ์ใหญ่ โหฟังแล้วดูน่ากลัวจังเลยค่ะ แล้วเขาเป็นใครมาจากไหนกันคะเนี่ย
บอกชื่อไปนี่ร้องอ๋อเลยครับ เขาคือ Blue Origin บริษัทอวกาศของมหาเศรษฐีเบอร์ต้นๆของโลกอย่าง Jeff Bezos นั่นเองครับ แล้วเขาก็ประกาศเปิดตัวเครือข่ายดาวเทียมตัวใหม่เอี่ยมเลยนะ ชื่อว่า TeraWave ครับ แค่ได้ยินชื่อเจ้าของก็รู้สึกได้ถึงพลังทุนมหาศาลแล้วใช่ไหมครับ
อู้ยแค่ชื่อเจฟ เบโซสก็หนาวแล้วค่ะ แล้วเครือข่าย TeraWave ที่ว่าเนี่ย มันจะยิ่งใหญ่เบอร์ไหนกันคะ ต้องเรียกว่าใหญ่แบบใหญ่มากๆครับ เพราะเขาวางแผนจะปล่อยดาวเทียมขึ้นไปโคจรรอบโลกเนี่ย ไม่ใช่หลักร้อยนะฮะ แต่มากถึง 5,408 ดวงเลยทีเดียว แค่ประกาศจำนวนดาวเทียมออกมานี่ก็เหมือนประกาศสงครามในตลาดนี้แล้วครับ ลองนึกภาพดาวเทียมเป็นพันๆดวงลอยอยู่บนฟ้าสิครับ
เรื่องความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เขาประกาศออกมาเลยว่า เครือข่ายของเขาเนี่ยจะมีความเร็วในการส่งข้อมูลสูงถึง 6 เทราบิตต่อวินาที หรือ 6 Tbps ซึ่งมันเร็วมากๆมากๆ และถือว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อตลาดหลักของ ASTS เลยครับ
โอ้เจอคู่แข่งที่ทั้งใหญ่ทั้งรวย แถมเทคโนโลยียังล้ำขนาดนี้ แล้วแบบนี้ ASTS จะเอาอะไรไปสู้กับเขาล่ะฮะเนี่ย ดูเสียเปรียบไปหมดเลย
ถึงจะเจอศึกหนักขนาดนี้แต่ ASTS ก็ไม่ได้ยอมง่ายๆครับ เขาก็มีไพ่เด็ดในมืออยู่เหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือโครงการ SHIELD ที่ได้ทำสัญญากับหน่วยงานป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่สัญญาธรรมดา แต่มันคือการการันตีเลยว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยน่าเชื่อถือปลอดภัยระดับสูงสุดจนรัฐบาลเลือกใช้ นี่คือการเปิดประตูสู่ตลาดภาครัฐที่มั่นคงมากๆครับ
อย่างที่ 2 คือเขามีพันธมิตรที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่แล้ว ทั้ง AT&T Verizon Vodafone ที่ยัง support อยู่ข้างหลัง ลองคิดดูสิครับว่าบริษัทพวกนี้มีลูกค้าในมือกี่ร้อยล้านคน นี่คือช่องทางที่ Blue Origin ยังไม่มีนะ และสุดท้ายคือแผนงานที่ชัดเจนมากว่าจะปล่อยดาวเทียมเพิ่มอีกหลายสิบดวงภายในปี 2026 ครับ คือเขาไม่ได้หยุดนิ่งเลย แต่กำลังเร่งเครื่องสู้เต็มที่ครับ
ก็ยังพอมีจุดแข็งให้ใจชื้นอยู่บ้างนะครับ แต่ในสงครามธุรกิจแบบนี้ ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเงินทุนกับผลประกอบการ งั้นเราลองมาส่องตัวเลขกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าสถานการณ์ทางการเงินของ ASTS ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ ถ้ามาดูที่การคาดการรายได้ในไตรมาสหน้านี่ โอ้โห น่าสนใจมาก เพราะนักวิเคราะห์คาดว่ารายได้จะกระโดดจากปีก่อนที่ทำได้แค่ประมาณ 1.9 ล้านเหรียญ ไปเป็น 39 ล้านเหรียญเลยทีเดียว นี่แหละครับ การเติบโตแบบก้าวกระโดดที่นักลงทุนสาย growth ชอบกันมาก
รายได้โตขึ้นเยอะมากจริงๆฮะ แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ คาดว่าจะขาดทุนอยู่ที่ประมาณ 19 เซนต์ต่อหุ้น ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติมากๆ ของบริษัทที่กำลังอยู่ในช่วงทุ่มลงทุนเพื่อการเติบโตครับ คือตอนนี้เขายังไม่ได้เน้นทำกำไร แต่เป็นการขยายฐาน ขยายธุรกิจให้ใหญ่ที่สุดก่อนครับ
และในมุมของนักวิเคราะห์ล่ะคะ เขามองหุ้นตัวนี้กันยังไงบ้าง ตรงนี้น่าสนใจสุดๆเลยครับคุณแอน เพราะมุมมองของนักวิเคราะห์เนี่ยต่างกันแบบสุดขั้วไปเลย ฝั่งหนึ่งอย่าง B. Riley เนี่ยมองว่าราคาจะไปถึง 150 ดอลลาร์เลยนะ แต่อีกฝั่งอย่าง Scotiabank กลับมองว่าน่าจะอยู่แถวๆ 45 ดอลลาร์เอง คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดก็ยังเสียงแตก ยังไม่มีใครฟันธงได้เลยครับ
และถ้าเราลองเปลี่ยนมาดูที่มุมของกราฟเทคนิคกันบ้าง ก็จะเห็นอีกภาพหนึ่งครับ คือแม้ว่าราคาจะร่วงลงมาแรงในระยะสั้นๆ เนี่ย แต่ภาพรวมในระยะยาวยังถือว่าดูดีอยู่นะ เพราะว่ากราฟราคายังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญสำคัญได้อยู่ ซึ่งมันก็พอจะบอกเราได้ว่าเทรนด์หลักของเขาเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ เหมือนกับว่าถึงจะมีพายุเข้ามา แต่โครงสร้างหลักๆ ของบ้านยังแข็งแรงอยู่ครับ
โอเค ฟังมาทั้งหมดแล้วก็พอจะสรุปภาพรวมได้ว่า ตอนนี้นักลงทุนกำลังเจอกับสถานการณ์ที่น่าหนักใจมาก ๆ เลยนะคะ คือด้านหนึ่ง ASTS ก็มีศักยภาพการโตที่สูงมาก แต่อีกด้านหนึ่งก็ดันต้องมาเจอกับคู่แข่งระดับพระกาฬที่แบบมีเงินทุนหนาปึกเลย
ถูกต้องเลยครับ มันคือสงครามระหว่างสองขั้วอำนาจชัดๆ เลย ฝั่งหนึ่งคือ ASTS ที่มีความได้เปรียบจากการเป็นเจ้าแรกในตลาด หรือที่เราเรียกกันว่า first mover advantage นะครับ คือมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งอยู่ในมือแล้ว แถมเริ่มให้บริการไปแล้วด้วย ส่วนอีกฝั่งก็คือ Blue Origin ที่มีเงินทุนแทบจะไม่อั้น แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทรงพลังรอปล่อยของอยู่อีก
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดครับว่า การเป็นเจ้าตลาดคนแรกจะสามารถเอาชนะเงินทุนมหาศาลได้หรือเปล่า นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่นักลงทุนทุกคนต้องกลับไปคิด และหาคำตอบด้วยตัวเอง เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเบนมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลที่เข้มข้นมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังกันมาจนจบด้วยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวการลงทุนสนุก ๆ ที่เจาะลึกแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุน .invest ของเราไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ